ครับก็ขอสวัสดีกับชาวราศีมีนทุกท่านช่วงนี้ ก็เป็นช่วงของเดือนกุมภาพันธ์อยู่ ถ้าชาวราศีมีนเคยมีอุปสรรคอะไรอยู่ ทุกอย่างก็จะเบาบางลงได้ ช่วงต่อไปนี้ท่าน จะมีโชคมีลาภมากขึ้น ในเรื่องของการเงิน ถ้าหากคุณเคยขาดมือ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ท่านในช่วงนี้บางคนเคยมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ของท่านในช่วงนั้น มาช่วงนี้ก็จะกลับมาดีกันจะมีความสุขเหมือนเดิม ช่วงนี้ชาวราศีมีน จะทำอะไรก็ขอให้ท่านคอยระมัดระวัง อาจจะมีการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันลงไปได้ ก็ขอ อย่าให้ท่าน ประมาทชาวราศี มีนนั้น อย่าคิดมากจะทำอะไร ถ้าคิดมากแล้วสุขภาพของท่านนั้นอาจจะทรุดโทรมลงไปได้การงานภายในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น จะทำให้ ในด้านของการงาน ของคุณนั้นวุ่นวาย ดูเหมือนว่าทุกๆอย่างนั้น ยังจะไม่ลงตัวยังมีการขัดแย้งกันอยู่ และความคิดเห็น ก็อาจจะไม่ตรงกัน จะทำให้งานของท่านนั้น ล่าช้าลงไปอีก บางรายทำเสร็จแล้วก็ต้อง นำกลับมาทำใหม่ จึงจัดว่าเรื่องของการงานนั้นยังไม่ลงตัว แต่สำหรับบางท่านนั้น สิ่งที่ไม่ดีก็จะกลับมาดี ก็มีถมไปก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางท่านนั้นในช่วงนี้ดวงดี การงานที่ท่านทำนั้น ก็ได้รับการยกย่อง มีคนคอยสรรเสริญและ ให้ท่าน ได้เป็นกำลังใจกับตัวของท่านบางท่านก็ได้มีตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม บางท่านนั้นที่อยู่ในราศีมีน จะมีงานเข้ามา หาท่านอยู่เรื่อยๆ จะมีทั้งงานหนักและก็งานเบา ท่านยิ่งขยันทำงานท่านก็ยิ่งมีเงิน งานดี เงินดี ถ้าท่านมีธุรกิจอะไร หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีรายได้ที่ดี ถึงจะมีคู่แข่ง แต่ก็ช่วงนี้สู้ท่านไม่ได้ ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมีน การงานทุกอย่างนั้นก็จะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ สำหรับในด้านของโชคลาภช่วงนี้ ชาวราศีมีนนั้นจะ มีโชคเป็นระยะระยะ จะเป็นลาภที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ลาภที่ท่าน ไม่ได้ตั้งใจนั้นก็คือ เป็นลาภที่เป็นตัวเลข บางท่านก็ได้ปุ๊บปั๊บ ได้จับเงินก้อน ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ชั่วข้ามคืนข้ามวัน บางท่านนั้นก็อาจได้เป็นเศรษฐีอย่างง่ายดาย นี่เขาเรียกกันว่า เป็นลาภที่ไม่ได้ตั้งใจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลาภที่ท่านได้ตั้งใจไว้ นั่นก็คือ จะเป็นลาภที่ท่านรอคอยคือ ได้มาจากการรับเหมาก่อสร้างหรือสิ่งของต่างๆ การที่ท่านได้มาจาก มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษก็มี ในเรื่องของการเงินนั้น ถึงท่านจะมีรายรับอยู่มาก แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่ด้วยกัน แต่ในช่วงของปลายเดือนนี้ บางท่านก็จะต้องจ่ายค่า รถหรือว่าต่อทะเบียนรถ บางท่านก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านก็มี ค่าเช่าร้านขายของก็มี แต่ก็จ่ายไป ไม่มีการเดือดร้อนเพราะท่านมีรายรับ มากกว่ารายจ่าย ก็ถือว่า ตัวของท่านนั้นไม่เดือดร้อนในเรื่องนี้ สำหรับในด้านของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในด้านคำพูดคำจา อาจจะมีการละหองละแหงเกิดขึ้นได้ การเข้าใจไม่ตรงกันอีกอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างก็ยังคง ครองความรักกันได้สืบต่อไป สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ ท่านจะมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ แต่ก็ขอให้ท่าน ดูกันให้ดีๆ เขาอาจจะเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวของเรา ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ขอให้ท่านระวังไว้จะเป็นการที่ดี การคบคนช่วงนี้ชาวราศีมีน ถ้ามีคนมาพูดมาจาหรือ มาชักชวนให้ท่านไปร่วมงานอะไร หรือไปลงทุนอะไรก็อย่าหลงเชื่อเขา เราอาจจะตกเป็นเหยื่อเขาก็ได้ แล้วเราก็จะมาเสียใจในภายหลัง ชาวราศี มีนนี้พอเข้าสู่เดือน มีนาคม ดวงของท่านก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีคนให้เกียรติ ท่านจะเอ่ยปากขออะไรก็จะมีความสำเร็จ ท่านจะติดต่ออะไรไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ ชาวราศีมีนนั้นการงาน ที่ท่านทำภายในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้น การงานของท่านนั้นจะมีความราบรื่น ถ้าท่านเปิดกิจการค้าขาย ก็จะเป็นการที่เรียกว่าขายดิบขายดีมีความก้าวหน้าสืบต่อไป กิจการของท่านนั้น จะเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าท่านเป็นนายหน้าจัดหางาน ก็จะมีความก้าวหน้าต่อไป ภายในเดือนมีนาคมนี้นั้นก็ถือว่า เป็นเดือนที่ชาวราศีมีนนั้น มีโชคมีลาภอย่างเห็นได้ชัด ในด้านของการเงินชาวราศีมีนนั้น ก็ไม่น้อยหน้า กับราศีใดทั้งนั้น การเงินจะมีความโดดเด่นมาก เรียกว่าเป็นเดือนที่มีความรุ่งเรือง และเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนนั้น พบกับความสุขอันยิ่งใหญ่ ของเดือนมีนาคมนี้นั้น สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้น สิ่งที่ร้ายๆก็จะกลับกลายหายไป ชาวราศีมีนจะมีโชคมีลาภ รวมถึงในด้านการงานการเงินความรัก ช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้น ท่านจะทำอะไรก็ขอให้ท่านตัดสินใจ ทำได้เลยจะเป็นโอกาสทองของชาวราศีมีน ก็ต้องขอขอบใจทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปของเรา จนจบในครั้งนี้ฟังกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นแรงใจให้กันและกัน ก็ต้องขอขอบใจทุกท่านก็ขอให้ท่าน จงโชคดีกันทุกคนครับ